สวัสดีปีใหม่ปีพุทธศักราช 2565 ครับทุกๆท่าน และสวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ ผมจะทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีซึ่งเป็นศาสตร์เก่าแก่มีมานานกว่าพันปีครับ โดยในคลิปนี้จะทำนายดวงของผู้ที่เกิดราศีเมถุน ประจำปักแรกของเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช 2565 ก่อนที่จะไปทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีนั้น ผมขออนุญาตทำความเข้าใจกับทุกท่านก่อนนะครับว่า การดูดวงในครั้งนี้เป็นการดูดวงโดยภาพรวมๆจะไม่ได้เจาะจงลงลึกเท่าที่ควร หากว่าท่านสนใจที่จะดูดวงแบบเจาะจงลงลึกเฉพาะตัวของท่านเอง ก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาทางไลน์ของผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่ผมจะขึ้นรายละเอียดไลน์ดีของผมบริเวณจอด้านล่างตรงนี้ หากว่าท่านสนใจก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาทำนายดวงของผู้ที่เกิดราศีเมถุน ประจำปักแรกของเดือนมกราคมปี 2565 กันเลยนะครับ ซึ่งจะครอบคลุมระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 มกราคม ปี 2565 นั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดราศีเมถุนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนั่นเองนะครับ ผมขออนุญาตใช้เวลาในการเปิดไพ่สักครู่นะครับ ท่านที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและท่านที่จะดูดวงแบบราศีก็สามารถที่จะชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุนั้น ถือว่าเป็นช่องน้องใหม่มากๆเลยนะครับ ยังคงต้องการกำลังใจจากทุกๆท่านเป็นจำนวนมาก หากว่าท่านเปิดเข้ามาดูคลิปนี้แล้วชอบ คิดว่าเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองเป็นประโยชน์กับบุคคลอื่น ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับ ชาวราศีเมถุนครับดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 มกราคม ปีพุทธศักราช 2565 นั้นไพ่ใบแรกที่ท่านได้นั่นก็คือไพ่ The Emperor นั่นเองนะครับผมไพ่ใบนี้คือไพ่จักรพรรดินั่นเองนะครับเป็นไพ่ที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นไพ่ที่มีความสำคัญต่อชาวราศีเมถุนมากๆเลยนะครับเพราะว่าอยู่ในตำแหน่งที่ 1 นั่นเองผมจะให้ความสำคัญกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าเป็นตัวตนของชาวราศีเมถุนนั่นเองนะครับไพ่ The Emperor นี่นะฮะหมายความว่าโครงสร้างหรือว่าระบบหรือว่าหน่วยงานขนาดใหญ่นั่นเองมักได้แก่บริษัทขนาดใหญ่หรือว่าหน่วยงานราชการบ้านเมืองในตำแหน่งบริหารระดับสูงนะครับหมายถึงผู้ที่มียศมีอำนาจระดับสสรัฐมนตรี นายก หรือว่าเจ้าของธุรกิจร้อยล้านพันล้าน อะไรทำนองนั้นนั่นเองนะครับผู้ที่ได้ไพ่ใบนี้แม้ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาก็เชื่อว่าต่อไปในภายภาคหน้านั้น จะต้องได้เป็นใหญ่มียศมีตำแหน่งมีอำนาจวาสนาบารมีพร้อม เมื่อไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดินะครับผมมาอยู่ในตำแหน่งที่ 1 ของชาวราศีเมถุนนี่นะครับผมก็หมายความว่าตัวของชาวราศีเมถุนในช่วงของต้นเดือนมกราคมนี้ตัวท่านเองนั้นจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นเองนะครับผมและท่านนั้นจะเกิดพลังใจต่อสู้กับอุปสรรคฟันฝ่าจนสำเร็จ วางแผนการคิดแล้วก็การทำการใดก็จะบรรลุถึงเป้าหมายได้ในที่สุดนั่นเองนะครับหากว่าท่านทำงานราชการการเมืองนี้ยิ่งเด่นมากเลยทีเดียว หรือไม่ก็หมายถึงการได้ไปอยู่ต่างประเทศเป็นระยะเวลานาน 4-5 ปี หรืออยู่ยาวไปเลยก็ได้นะครับ อีกด้านหนึ่งนั้น หมายถึงทำงานกับบริษัทต่างชาติ หรือว่าทำงานร่วมกับคนต่างชาติถูกโฉลกมากๆเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเป็นด้านการศึกษานั้นมีโอกาสได้ไปเรียนต่อปริญญาโทถึงต่างประเทศเลยทีเดียวนะครับ ด้านอาชีพการงานผู้ที่ได้ไพ่ใบนี้ มักจะเจริญก้าวหน้ารวดเร็ว มีผู้ใหญ่ส่งเสริม ดวงเป็นนายไม่ใช่ดวงเป็นลูกน้องนะครับ ต่อไปจะได้เป็นเจ้าของกิจการของตนเอง สายอาชีพที่ถูกโฉลกได้แก่งานด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ งานด้านการเมืองนี่เด่นนักแล คอมพิวเตอร์ บริษัทขุดเจาะน้ำมัน งานด้านทหารตำรวจจะได้เป็นนายพลไม่ว่างานด้านใด ท่านจะได้เป็นหัวหน้าใหญ่ อย่างที่ได้บอกตั้งแต่แรกนะครับ เมื่อไพ่ The Emperor ปรากฏขึ้นมา ท่านผู้นั้นนะครับจะประสบผลสำเร็จในชีวิตนั่นเองหน้าที่การงานและที่แน่ ๆ ก็คือ ร่ำรวยมหาศาล มีทั้งเงินแล้วก็อำนาจยศถาบรรดาศักดิ์นะครับ ถ้าถามถึงความสัมพันธ์ด้านความรักหรือว่าคนรู้จัก The Emperor นี่นะครับ หมายถึงคนที่ไม่ค่อยแสดงออกมากนัก มักจะเก็บความรู้สึกเก่ง วางท่าทีเงียบขรึม ดูใจยากที่แน่ ๆ ก็คือ ไม่ยอมใครง่ายๆ พูดจามีเหตุมีผลมีหลักมีเกณฑ์แล้วก็ลักษณะชี้นำหรือว่าปฏิบัติตามวิถีทางของตนเองมากกว่าที่จะปฏิบัติตามผู้อื่นนั่นเองนะครับ ผู้ชายชาวราศีเมถุนนี่นะครับต้องบอกเลยนะฮะว่าเป็นคนที่มีความเข้มแข็งจิตใจแกร่งมากๆนะครับยากที่จะร้องไห้ง่าย ๆ ถ้าเป็นผู้หญิงชาวราศีเมถุนนั้นก็จะแกร่งพอๆกับผู้ชายเลยทีเดียวนะครับจะเป็นผู้หญิงที่อยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานระดับสูง ที่แน่ๆต้องรวยทำงานตลอดนะครับอาจจะไม่ค่อยเด่นทางด้านของความรัก เพราะว่าดวงแข็งนั่นเองนะครับ และไพ่อีกใบหนึ่งนะครับชาวราศีเมถุนที่จะยืนยันได้ว่าชาวราศีเมถุนนั้นจะไม่ได้อยู่ในถิ่นกำเนิดบ้านเกิดของตัวเองนะครับอย่างเช่นไพ่ Page of Wands นี่นะฮะก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้อยู่ไกลจากบ้านเกิดนั่นเองนะครับถ้าสมมติว่าท่านเป็นคนเชียงใหม่ก็อาจจะได้มาทำงานที่กรุงเทพท่านที่อยู่กรุงเทพนะครับก็อาจจะได้ไปทำงานอยู่ที่ขอนแก่น อย่างนี้เป็นต้นบางท่านนั้น ได้ไปทำมาหากินทำงานอยู่ต่างประเทศเลยก็มี อย่างนี้ถึงจะถูกโฉลกนะครับ แต่จริงๆแล้วก็คืออยู่บ้านเกิดของตัวเองก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าจะไม่ดีเท่ากับว่าได้ไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนั่นเองนะครับ นี่คือดวงของชาวราศีเมถุนนั่นเองนะครับ ชาวราศีเมถุนครับถ้าเป็นเรื่องงานของท่านต้องบอกอย่างนี้เลยนะฮะว่าในช่วงเดือนมกราคมนี้ดวงของท่านมีไพ่ Judgment ด้วยหลายๆท่านนั้นอาจจะได้เริ่มต้นงานใหม่นะครับในช่วงของเดือนมกราคมนี้เพราะว่าบางท่านนี่นะครับผมอาจจะตกงานว่างงานในช่วงที่ผ่านมานะครับบางท่านนั้นไปสมัครงานไว้แล้วเขาจะเรียกท่านในช่วงของต้นเดือนมกราคมนี่แหละนะครับหรือว่าบางท่านนี่นะครับผมได้ลาออกจากงานเดิมบอกว่ามีปัญหากับที่ทำงานหรือว่าที่ทำงานนั้นค่อนข้างที่จะมีปัญหาอะไรต่างๆมากมายหรือว่ามองดูแล้วงานเก่าของท่านนั้นไม่มีความก้าวหน้าไม่มีความเติบโตนั่นเองนะครับหลายๆท่านก็เลยลาออกแล้วก็ไปสมัครงานใหม่ตัวท่านเองนั้นจะได้เริ่มต้นงานใหม่กับบริษัทใหม่กับหน่วยงานใหม่ภายในเดือนมกราคมนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นบางท่านนี่นะครับผมเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขามานานแล้วอยากจะทำกิจการเป็นของตัวเองนะครับตัวท่านเองนั้นจะได้เริ่มต้นนะครับกิจการของตัวท่านเองในช่วงของต้นเดือนมกราคมนี้ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีมากๆเลยนะครับชาวราศีเมถุนครับ มาที่ไพ่ในตำแหน่งที่10กันบ้างนะครับเป็นไพ่2ดาบนี่นะฮะก็หมายความว่าชาวราศีเมถุนนั้นเป็นคนที่ทันยุคทันสมัยนั่นเองนะครับท่านนั้นมีโอกาสที่จะได้สื่อสารทางด้านของสื่อออนไลน์หรือว่าสื่อดิจิตอลนั่นเองนะครับแม้กระทั่งการทำมาหากินการค้าขายของท่านนั้นถ้าผ่านสื่อออนไลน์แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงนั่นเองนะครับผมไพ่ใบนี้ดังนั้นชาวราศีเมถุนจะทำกิจการร้านค้าใดๆก็ตามแต่นะครับหากว่าโปรโมทผ่านเพจของท่านนะครับผ่าน Facebook ของท่านผ่านไลน์ของท่านจะมีคนรู้จักค่อนข้างมากนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จได้โดยง่ายนั่นเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับบุคลิกของชาวราศีเมถุนก็คือเป็นคนที่แต่งตัวดีเป็นคนที่แต่งตัวแล้วภูมิฐานนะครับดูแล้วดูดีดูน่าเชื่อถือนั่นเองนะครับและยังเป็นคนที่มีเสน่ห์ในการพูดในการเจรจาต่างๆค่อนข้างดีนั่นเองนะครับเวลาที่อยู่กับบุคคลอื่นนะครับที่ไม่ใช่ลูกน้องบริวารของตัวเองนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าจะเป็นคนที่เสน่ห์มากๆเลยนะฮะเพราะว่าจะเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสง่ายนั่นเองนะครับและที่สำคัญก็คือเป็นคนที่คล้ายๆกับมีลักษณะอ่อนน้อมถ่อมตนดูแล้วไนดีดูแล้วน่าคบหาอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับสำหรับไพ่ใบนี้และนอกจากนั้นนะครับท่านยังมีไพ่ The World ด้วยบอกอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับว่าชาวราศีเมถุนในช่วงของต้นเดือนมกราคมนั้นตัวท่านเองมีไพ่ The World เข้ามาหรือว่าไพ่เทวดานั้นจะปกปักรักษาคุ้มครองได้ค่อนข้างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้นกับตัวชาวราศีเมถุนนั่นเอง ชาวราศีเมถุนนะครับมีไพ่ Knight of Swords นะฮะไพ่ใบนี้หมายถึงอรินะครับคนที่จะคอยอิจฉาตัวท่านคนที่จะคอยรอบทำร้ายตัวท่านถ้าท่านมีไพ่ The World เข้ามานี้นะครับก็บอกเลยนะฮะว่า ศัตรูคู่อาฆาตนั้นนะครับจะแพ้พ่ายแพ้ภัยของตัวเองนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้จะไปลดทอนในสิ่งที่ไม่ดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนจะทำให้พลังอำนาจนั้นอ่อนลงนั่นเองนะครับถือว่าเป็นไพ่ที่ให้คุณในด้านบวกมากๆเลยนะครับสำหรับไพ่ The World แต่ว่าไพ่ The World นั้นหมายความว่าชาวราศีเมถุนมีโอกาสที่จะได้ทำบุญนะครับโดยเฉพาะยิ่งในช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ซึ่งก็ถือว่าการทำบุญนั้นจะเป็นสิริมงคลกับชีวิตของท่านอย่างดีเลยทีเดียวนะครับก่อนที่เราจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆก่อนที่เราจะได้ลงมือลงงานทำอะไรใหม่ๆนะครับในปี 2565 นั้นหากว่าเราได้ไปทำบุญนะครับก็จะทำให้จิตใจของเรานั้นผ่องใสมีกำลังใจที่จะต่อสู้กับภารกิจการงานต่างๆนั่นเองนะครับแล้วก็การทำบุญนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะฮะจะหนุนนำหนุนเนื่องให้เราไม่ได้ประสบพบเจอกับปัญหาและอุปสรรคมากมายนักนั่นเองนะครับชาวราศีเมถุนทำบุญแล้วดีนะครับก็ถือว่าชาวราศีเมถุนนั้นเป็นอีกหนึ่งราศีที่ทำบุญขึ้นทำบุญแล้วเห็นผลนั่นเองนะครับ ในช่วงต้นเดือนมกราคมนั้นถ้าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการเจรจางานขายการเสนองานต่างๆนี้บอกได้เลยนะครับว่าตัวท่านเองนี่นะครับจะประสบผลสำเร็จในด้านนี้อย่างดีเลยทีเดียวแม้กระทั่งการที่เกี่ยวข้องกับการต่อรองงานที่เกี่ยวข้องกับการเจรจาต่างๆนี่ท่านจะทำได้ประสบผลสำเร็จนั่นเองนะครับชาวราศีเมถุนอาจจะได้ไปเกี่ยวข้องกับงานที่แบบลับๆนะฮะงานสีเทานี่นะครับไม่ว่าจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับผับบาร์งานกลางคืนอย่างนี้นะครับผมหรือแม้กระทั่งงานที่อาจจะไม่ถูกต้องมากนักเช่นเปิดโต๊ะพนันบอลหรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับเปิดรับหวยเถื่อนอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับจะถูกโฉลกกับท่านนะฮะทำแล้วมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จได้เงินได้ทองแต่ว่าอาจจะไม่ถูกต้องต่อกฎหมายไม่ถูกต่อขัดต่อหลักศีลธรรมอันดีนั่นเองนะครับผมส่วนชาวราศีเมถุนจะทำหรือไม่นั้นก็อยู่ที่ตัวของท่านนั่นเองนะครับอันนี้ผมก็นำเสนอตามไพ่นั่นเองนะครับ อีกความหมายหนึ่งนะครับของไพ่ Judgment ของชาวราศีเมถุนนั้นก็หมายความว่า ชาวราศีเมถุนนี่นะครับบางทีบางสิ่งบางอย่างนะครับในช่วงของต้นเดือนมกราคมสิ่งที่ท่านหวังนะครับมันอาจจะไม่ประสบผลสำเร็จแต่สิ่งที่ท่านไม่ได้หวังเลยนี่นะครับมันอาจจะประสบผลสำเร็จอย่างไม่คาดคิดอย่างนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันหรือว่าบางท่านนั้นนะครับอาจจะทำงานแล้วอาจจะประสบผลสำเร็จอย่างไม่น่าเชื่ออย่างไม่คาดคิดอย่างนี้ก็มีความเป็นไปได้ด้วยเช่นกันสำหรับไพ่ Judgment นั่นเองนะครับส่วนบุตรบริวารผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับในช่วงของต้นเดือนมกราคมหมายถึงบุตรบริวารลูกน้องของท่านนั้นจะให้โชคกับท่านนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานต่างๆเขาจะช่วยได้ดีนะครับแล้วก็ประสบผลสำเร็จได้ด้วยดีด้วยนะครับไม่มีข้อผิดพลาดใดๆนะครับส่วนลูกหลานของท่านนั้นก็ถือว่าเขาจะนำชื่อเสียงนำสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมาให้กับผู้เป็นพ่อเป็นแม่ผู้ที่เป็นผู้ปกครองนั่นเองนะครับสำหรับไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆด้วยเช่นกันนะครับ คราวนี้เราไปคุยกันถึงเรื่องของการเงินของชาวราศีเมถุนกันบ้างนะครับ อย่างที่ผมบอกนะฮะว่าการงานของท่านนั้นมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ปรับตำแหน่งใหม่นั่นเองนะครับเป็นตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นดีขึ้นแน่นอนนะครับความเหน็ดเหนื่อยของท่านนั้นอาจจะมีแต่ว่าผลที่ท่านได้รับก็คืออัตราค่าจ้างจะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนั่นหมายความว่าการเงินของชาวราศีเมถุนนั้นจะมีความมั่นคงขึ้นนั่นเองนะครับผมและการเงินของท่านนั้นจะมีสภาพคล่องมากขึ้นนั่นเองนะครับถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมาแล้วก็คนละเรื่องเลยนะครับสำหรับในช่วงของเดือนมกราคมเนี่ยพูดง่ายๆเลยนะครับชาวราศีเมถุนว่าพอเปลี่ยนศักราชใหม่เท่านั้นเองนะครับไม่กี่วันเท่านั้นชาวราศีเมถุนก็จะมีโชคใหญ่ดวงการเงินปังมากๆเลยนะครับชาวราศีเมถุนต้องบอกอย่างนั้นเลยนะครับอย่างเช่นไพ่ใบนี้คือไพ่7เหรียญนั่นเองนะครับไพ่7เหรียญนี้ต้องบอกอย่างนี้เลยนะฮะว่าตัวท่านเองนั้นมีโชคจากการลงทุนที่จะได้ผลกำไรนะฮะจากการลงทุนไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในตลาดหุ้นในตลาดทองในคริปโตในบิตคอยน์หรือว่าลงทุนในกิจการใดๆก็ตามแต่ท่านจะได้ผลกำไรค่อนข้างเงินก้อนใหญ่ด้วยนะครับบางท่านนี่นะฮะที่ถือหุ้นระยะยาวท่านก็จะได้เงินปันผลบางท่านไปถือหุ้นในสหกรณ์ต่างๆตัวท่านเองก็จะได้เงินปันผลในช่วงของเดือนมกราคมนี้เป็นเงินก้อนใหญ่ซะด้วยนะครับบางท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้รับโบนัสด้วยนะครับชาวราศีเมถุนในช่วงของต้นเดือนมกราคมนี้เป็นเงินก้อนใหญ่ด้วยนะฮะรับรองเลยนะครับว่ากระเป๋าชาวราศีเมถุนนั้นตุงอย่างแน่นอนนะครับนอกจากนั้นยังไม่พอนะฮะชาวราศีเมถุนท่านมีไพ่ The World ไพ่ The World นี้เป็นไพ่ที่ให้โชคในการเสี่ยงดวงด้วยนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนที่ต้องการอยากจะซื้อลอตเตอรี่ต้องการอยากจะซื้อหวยอะไรประมาณนี้นะครับท่านมีโอกาสที่จะได้รางวัลใหญ่มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่จากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคด้วยนะครับชาวราศีเมถุนและไพ่ใบนี้นั่นก็คือเด็กถือเหรียญนั่นเองนะครับผม Page of Pentacles นี่นะฮะหมายความว่าชาวราศีเมถุนนั้นมีโชคจากบุตรบริวารนะครับบางท่านนี่นะฮะจะไปซื้อลอตเตอรี่อาจจะให้ลูกน้องนะครับเป็นคนหยิบให้หรือว่าอาจจะให้ลูกหลานเป็นคนหยิบให้ท่านจะได้โชคด้วยนะครับในกรณีอย่างนี้ฉะนั้นฝากทริคฝากเคล็ดลับสักนิดหนึ่งก็แล้วกันแต่ว่าเรื่องของโชคลาภวาสนานี่นะครับจะขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละท่านนะฮะไม่เหมือนกันแม้ว่าจะเกิดในราศีเมถุนเหมือนกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่ท่านได้มานี่นะครับหรือว่าจำนวนเงินที่ท่านได้มานั้นอาจจะไม่เหมือนกันนั่นเองบางท่านอาจจะได้ก้อนใหญ่มากๆบางท่านอาจจะได้ปานกลางบางท่านอาจจะได้น้อยหรือบางท่านอาจจะไม่ได้เลยนะครับขึ้นอยู่กับวาสนาของแต่ละท่านนั่นเองนะครับ มาคุยกันถึงเรื่องของความรักของชาวราศีเมถุนกันบ้างนะครับในช่วงต้นเดือนมกราคมนี้ไพ่ใบแรกไพ่ The Emperor นั่นเองนะครับหรือว่าไพ่จักรพรรดินั่นหมายความว่า คนที่ยังโสดนี่นะครับมีโอกาสที่จะได้แฟนเป็นชาวต่างชาตินะฮะจะติดต่อสื่อสารกันแบบไหนอันนั้นไม่รู้นะครับแต่ว่าตัวท่านนั้นมีโอกาสที่จะได้เจอชาวต่างชาติคบกันคุยกันแล้วถูกใจมีโอกาสที่จะคลิกนะครับเป็นแฟนกันแล้วก็มีโอกาสที่จะคลิกสร้างครอบครัวด้วยกันได้นะครับผมสำหรับไพ่ใบนี้มีโอกาสเป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับและนอกจากนั้นนะครับผมชาวราศีเมถุนครับถ้าเป็นเรื่องของความรักจะเป็นเรื่องแบบนี้ด้วยเช่นกันไพ่ Judgment นั้นหมายความว่าบางทีชาวราศีเมถุนนี่ก็มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับบางทีเราคบกับคนรักคบมานานมากเลยนะครับผมพูดถึงว่าจะแต่งงานเท่านั้นเองนะฮะมีเรื่องที่จะต้องให้เลิกรากันไปแต่พอมาคบกับคนใหม่เจอคนใหม่นะครับในช่วงของเดือนมกราคมนี้นะฮะคบกันไม่นานนะครับ 2-3 เดือนคลิกแต่งงานเลยอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองคนที่คบกันมานานกลับไม่ได้แต่งแต่ว่าจะได้แต่งนั้นกลับคบกันไม่กี่เดือนไม่กี่วันเท่านั้นเองนะครับตัดสินใจแต่งกันเลยแบบนี้เป็นต้นนั่นเองความรักแบบนี้หมายความว่าเป็นความรักแบบปุ๊บปั๊บกระทันหันหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเร่งด่วนกระทันหันอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับสำหรับไพ่ใบนี้ และนอกจากนั้นถ้าเป็นในเรื่องราวของไพ่ใบนี้บ้างล่ะ Knight of Cup นี่นะครับหมายความว่าชาวราศีเมถุนที่คบกันมาได้สักระยะหนึ่งแล้วตอนนี้กำลังวางแผนนะครับที่จะจัดงานแต่งงานหรือว่าวางแผนที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนั่นเองนะครับอยู่ในช่วงของการหาฤกษ์หายามอยู่ในช่วงของการพูดคุยเจรจากับทางด้านของญาติผู้ใหญ่อยู่อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองเพราะว่าไพ่ใบนี้หมายถึงกำลังวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงานนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ The World นี่ก็อาจจะหมายถึงคู่ที่ดีได้ด้วยเหมือนกันนะครับคนที่เป็นโสดก็อาจจะเจอคู่ได้ในช่วงของเดือนมกราคมนี่เป็นคู่ที่เหมาะสมกันนะครับเช่นหน้าตาก็ดีผิวพรรณก็ดีเหมือนกันการศึกษาก็สูงเหมือนกันอย่างนี้เป็นต้นนะฮะฐานะการงานอะไรต่างๆนี่ดีเท่ากันเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญก็คือเป็นคู่แท้ด้วยนะฮะหากว่าพบกันเจอกันนั้นนะครับมีโอกาสที่จะได้เป็นแฟนกันแล้วก็แต่งงานกันก็มีสูงด้วยนะครับสำหรับไพ่ The World จะให้โชคทางด้านของความรักได้ด้วยนะครับ ส่วนถ้าเป็นมุมที่ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักของชาวราศีเมถุนจะมีไพ่อยู่ 2-3 ใบด้วยกันนะครับนี่คือไพ่2ดาบนั่นเองหมายความว่าในช่วงของต้นเดือนมกราคมนี่ชาวราศีเมถุนอาจจะมีปัญหากันนะครับในเรื่องราวของมุมมองชีวิตที่ไม่เหมือนกันมีเรื่องละหองระแหงทะเลาะกันบ่อยนั่นเองนะครับพูดคุยกันไม่นานหรอกนะฮะขัดคอกันทันทีทะเลาะกันทันทีนั่นเองสำหรับไพ่ใบนี้นะครับทะเลาะกันบ่อยนั่นเองนะครับสำหรับคู่รักชาวราศีเมถุนบางคู่บางท่านนั่นเองนะครับส่วนไพ่ใบนี้คือไพ่เจ็ดดาบนั่นเองนะครับหมายความว่าชาวราศีเมถุนนั้นบางท่านคบกันนะฮะแต่ว่าปิดเป็นความลับไม่อยากให้ใครได้รู้ไม่อยากให้ใครได้เห็นญาติผู้ใหญ่ก็ไม่รู้ทั้งสองฝ่ายอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับคบกันแบบลับๆอยู่ด้วยกันแบบลับๆอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ Knight of Swords นี่นะฮะอาจจะหมายถึงว่าชาวราศีเมถุนนั้นคบกันแล้วเป็นแฟนกันแล้วแต่ไม่ค่อยยอมกันนะครับถ้าหากว่ามีเรื่องหรือว่ามุมมองใดๆนะครับผมที่ไม่ตรงกันนี่ต่างคนก็คือต่างสู้ไม่มีใครยอมใครมีเรื่องทะเลาะกันบ่อยๆแบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับเรื่องของความรักของชาวราศีเมถุนนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงของชาวราศีเมถุนนะครับในช่วงระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 มกราคม ปี 2565 นั่นเองนะครับหากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับ ขอกราบเรียนเชิญชาวราศีเมถุนทุกท่านเลยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอรบกวนทุกท่านนะครับช่วยไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยนะครับจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ได้และผมก็จะได้นำมาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองนะครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ